สวัสดีครับ พบกับช่างแอร์อสูรกายนะครับผมอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเช็ค เครื่องปรับอากาศนะครับผม เช็คมีคอมเสียนะครับผมคอมลงกาว น้ำยารั่วนะครับผมชุดนี้เป็นชุด 200,000 BTU นะครับผมเป็นคอมละ 100,000 BTU นะครับผมเขาจะได้ตรวจเช็ค กันต่อไปนะครับ ตัวละ 200,000 BTU นะครับผม2คอมคอมละ 100,000 BTU นะครับผมเป็นยี่ห้อ
คิดว่ามีแรงดันอยู่ไหมถ้ายกสไลด์มาใส่ดูอะ
แคเรียนะครับผม อาการรั่วนะครับผมน้ำยารั่ว นะครับ ก็จะต้องมาตรวจเช็ค อันนี้คือมาตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผม
เอาอะไรไปไหน
ดูขนาดเครื่องขนาด BTU นะครับผม เพื่อที่จะทำการเสนอราคา ทำการซ่อมต่อไปนะครับผม ตัวที่รั่วก็จะใช้
ลงกาว
ไนโตรเจนนะครับผม
ใช่ท่อนิ้วป่ะน่ะเล็ก
มาอัด หาจุดรั่วอีกทีหนึ่งนะครับท่อใหญ่นะครับผมน่าจะเป็นท่อ
เหมือนท่อนิ้วหนึ่งอ่ะ ท่อเจ็ดหน น่าใช่นะ
7 นะครับผม 7/8 นะครับผมน้ำมัน
อาจจะรั่วข้อแถวนี้เลยนี่
เห็นคราบน้ำมันอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำยาไม่เหลือแล้วนะครับผม ไม่เหลือแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 78,000 BTU นะครับผม 78,000 BTU ยี่ห้อแคเรียเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ตรวจเช็คพบว่า คอมเพรสเซอร์ลงกาวนะครับผม
เต็มตีน เต็มตีน
เอากับท่อทองแดงนะ
ตรวจเช็คดูแล้วว่าคอมเพรสเซอร์ลงกาวนะครับ
ท่อแดงลงฐานเนี่ยก็รู้แล้วเนี่ย
ก็จะได้ทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ กันต่อไปนะครับ
มันก็ไปหมดอ่ะ เนี่ย
ลงกาวนะครับผม
ลงกาวเลย
โอเคตอนนี้ลงกาว
ก็จะต้องเสนอราคาก่อนนะครับผมทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์
แล้วนี่มาแล้ว
ล้างระบบนะครับผมตัว F11 นะครับผม
ตัวนี้คือแคปรันเสียนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นตัว 36,000 BTU นะครับผม
ช่างบอกว่าคอมลงกาวนะครับเช็คดูแล้วก็ไม่กาวนะครับ
36,000 BTU คอมลงกาวเหมือนกันนะครับผมคอมลงกาว
แคปบวมเป่งเลยนะครับ
เหมือนกันนะครับผมตัว 36,000 นี่
สังเกตดูง่ายๆนะครับว่าแคปเสียไม่เสียก็คือ
ก็จะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์อยู่ 3 ตัวนะครับผม3ตัวนะครับผมเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์3ตัว
แคปจะบวมนะครับ
แปลว่าเขากะจะมาฟันตัวนี้ตัวเดียวกำไรมั้ง
แคปบวมคอมไม่ทำงาน
เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ขนาด 36,000 BTU 3 ตัว 3 ชุดนะครับผมแล้วก็
นะครับว่าแคปเสียกับ แคป ไม่เสียมันจะบวมมันจะเรียบ
เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ขนาด 78,000 BTU 1 ชุดนะครับผม
แล้ว
อันนี้ก็ทำการลองเปลี่ยน
ลงไปขึ้นไปเกอร์อีกใช่ไหมเนี่ย
cap run ดูนะครับว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานไหมนะครับผม
อ่า มันอยู่ไกลกันต้องช่วยกันหลายๆคน
แล้วก็ซ่อมรั่ว 100,000 BTU นะครับผม 3 ตัวนะครับผม ก็จะได้ทำการเสนอราคา
คนละที่ละทาง
กันต่อไปนะครับผม
อันนี้ช่างแอร์เขาได้มาเช็คนะคะ
ถ้าทำการมาซ่อมเปลี่ยนคอม
เช็คแล้ว
เดี๋ยวก็จะทำการ
เอา
ทำคลิปให้ได้ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะรู้ แต่เช็คแอร์บอกไม่ลงใช่ไหมพี่
นะครับผม
ลงหนีนะเอาคีย์มานี่เด้อ
โอ้ยกลัวระเบิด
บ๊อบเลยนะ
ตอนนี้ก็มาเช็คเพื่อที่จะเตรียมของ
แตกกระจายอ่ะ
บอกให้ญาติน้ำไหล
ทำการเสนอราคานะครับ
โอ้โหใหญ่
โอเคนะครับสวัสดีครับผม
งานแล้วแหละ